สวัสดีครับ กลับมากับเล่นให้เด็กมันดูนะครับ วันนี้เรามากับเป็นงานต่อประกอบนะฮะของดิจิมอนนะครับวอร์เกมอนนะฮะก็น่าจะเป็น character ที่ เด็กๆยุค เก้าสิบ ปลายๆ หรือยุค สองพัน นะฮะก็น่าจะติดใจแล้วก็ค่อนข้างจะชอบกับ character นี้มากๆนะนั่นคือ character ของตัวเอกที่เป็นร่างสุดยอดของอากูมอนนั่นเองนะฮะนั่นคือวอร์เกมอนนะครับณตอนนี้นะฮะของบันไดเนี่ยได้มีการผลิตในลายของ Figure-rise Stand นั่นคือลายต่อประกอบนะฮะก็เป็นเป็นการเอาวอร์เกมอนมาดัดแปลงปรับเรื่องของดีไซน์ใหม่นะฮะให้เป็นวอร์เกมอนในรุ่นนี้นะฮะก็มีการปรับเปลี่ยนเรื่องชุดเกราะเรื่องอะไรนิดหน่อยฮะมี detail ที่ต่างออกไปจาก original ก็เยอะเหมือนกันนะฮะเป็นวอร์เกมอนในรุ่นที่ค่อนข้างจะเท่เหมือนกันนะนี่คือเป็นงานต่อประกอบนะฮะอย่างที่บอกก็ ถ้าเปิดกล่องออกมาเนี่ยจริงๆก็คือผมประกอบไปหมดแล้วนะฮะก็คือชิ้นส่วนทั้งหมดก็ ประกอบง่ายฮะเหมือนกันดั้มนั่นแหละแล้วก็เป็นกันดั้มที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากชิ้นส่วนไม่ได้เยอะมากนะฮะประกอบประมาณถ้าอย่างเร็วประมาณชั่วโมงหน่อยๆสองชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะตัวนี้ไม่ได้ประกอบนานมากเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้กันนะฮะซึ่งเป็นตัวที่ผมเพิ่งได้มาเมื่อไม่นานทั้งๆที่จริงๆแล้วเจ้าตัวนี้มันออกมาตั้งแต่สิ้นช่วงสิ้นปีที่แล้วนะครับแต่ว่ามันเป็นของที่หายากไปซะงั้นนะฮะหาเล่นเองไม่ได้ด้วยนะฮะก็เป็นระยะเวลานานมากๆจนผมไปญี่ปุ่นผมก็หาซื้อไม่ได้เหมือนกันนะฮะรุ่นนี้ก็คือขาดตลาดไปเลยแล้วก็นะตอนนี้เพิ่งจะเหมือน reproduct นะฮะเพิ่งจะปล่อย product ผลิตภัณฑ์ออกมาใหม่ก็คือตัวเดิมแหละแต่ปล่อยเพิ่มออกมานะฮะก็เลยทำให้หาซื้อได้ง่ายขึ้นนะฮะณตอนนี้ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งเข้ามาที่ทาง Duke Toy Store ได้เหมือนกันนะฮะณตอนนี้ที่ผมได้มาแล้วผมก็ค่อนข้างจะประทับใจมากๆนะฮะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาอธิบายกันอีกทีอันนี้ก็คือในกล่องก็จะมีคู่มือการต่อประกอบให้นะอย่างที่บอกว่าอ่ามันก็ไม่ได้ประกอบยากซับซ้อนอะไรนะฮะตามรูปภาพก็คือทำมาได้ค่อนข้างชัดเจนประกอบง่ายนะฮะแล้วก็ นี่นะฮะก็จะมีเรื่องการอธิบายว่าสามารถเปลี่ยนเป็นโหมดอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะวิธีการเล่นของมันค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะก็ทำออกมาได้ดีฮะอันนี้ก็คือมองง่ายฮะสำหรับ จริงๆก็พุ่งตรงก็คือเหมาะสำหรับคนที่อ่าเป็นเริ่มประกอบมือใหม่เหมือนกันนะฮะเพราะมันชิ้นส่วนมันไม่ได้เยอะมากแล้วมันก็ไม่ได้ซับซ้อนมากชิ้นส่วนมันจะมีชิ้นส่วนที่เป็นชิ้นใหญ่ๆเยอะแล้วก็ทำให้ประกอบได้ง่ายๆอะไรประมาณนี้นะฮะเรามาดูที่ตัว figure กันนะฮะนี่คือตัว figure นะฮะที่ผมประกอบเสร็จแล้วนะฮะวอร์เกมอนในสเกลที่จริงๆก็คือมันดูจะเป็นสเกลที่ ใหญ่กว่าหกนิ้วนิดนึงนะฮะมันจะอยู่ที่ประมาณเก้านิ้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือมันจะมันจะไม่ไม่ค่อยเล็กเท่าไหร่นะในสเกลหนึ่งต่อสิบสองนะครับ Figure-rise Stand ส่วนใหญ่มันจะทำใหญ่กว่าหนึ่งต่อสิบสองนิดนึงอยู่แล้วมันจะประมาณหนึ่งต่อ สิบ หนึ่งต่อเก้า อะไรประมาณนี้นะฮะหลังจากที่ประกอบเสร็จอย่างที่เห็นก็คือแรกเห็นเลยเนี่ยมันจะค่อนข้างสวยมากๆนะฮะมันก็มีลูกเล่นที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็ detail เนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยอันนี้ซึ่งผมยอมรับเลยว่าเจ้าตัวเนี้ยเป็น Wargreymon รุ่นที่ผมมองว่าสวยที่สุดในถ้าเราเทียบในเวอร์ชั่นของ Action Figure นะฮะเป็นเวอร์ชั่นที่ผมมองว่า detail สวยที่สุดดีที่สุดดูดีมากๆที่สุดในเรื่องดีไซน์อะไรพวกนี้ด้วยนะฮะก็เป็นตัวที่ผมมองว่าถ้าใครยังไม่มี Wargreymon สักตัวหนึ่งเนี่ยตัวนี้ผมแนะนำว่าน่าเก็บนะเพราะว่าราคามันก็ไม่ได้สูงมากด้วยเพราะก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไปก็คือจะมีของ Figuarts มีของ Bandai ที่ทำออกมาในเวอร์ชั่นที่เปลี่ยนร่างได้นะฮะเป็น Wargreymon เปลี่ยนเป็นอากูมอนได้ซึ่งมันก็จะแลกมากับเหมือน Transformer นะฮะมันก็จะ detail ในร่างใดร่างหนึ่งมันก็จะโดนตัดทอนออกไปบ้างอะไรเงี้ยนะฮะแต่เจ้าตัวนี้ก็คือมันมันตัดลูกเล่นเรื่องการแปลงร่างออกมันก็เลยใส่ detail มาได้ทั้งหมดนะฮะโอเคผมก็เลยมองว่าตัวนี้เป็นรุ่นที่ detail เนี่ยค่อนข้างจะ perfect ที่สุดเท่าที่ Wargreymon เคยทำมาเลยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจแล้วก็ณตัวนี้เนี่ยของผมเนี่ยเป็นการต่อดิบที่ตัดเส้นอย่างเดียวนะฮะยังไม่ได้มีการทำสีเพิ่มอะไรทั้งสิ้นซึ่งถ้าเห็นเนี่ยอ่าเนี่ยฮะก็จะมีแค่การเดินเส้นสีดำเพิ่มแค่นั้นเลยนะฮะไม่ไม่ได้มีการทำสีอะไรเพิ่มซึ่งแสดงว่าการแยกสี material ของตัวชิ้นส่วนต่อประกอบเนี่ยเขาทำมาได้ค่อนข้างดีมากๆนะฮะเนี่ยฮะ detail ค่อนข้างจะดีมากๆนะยิบยับไปหมดเลยนะฮะซึ่งดีไซน์ค่อนข้างจะดีและลงตัวมากๆนะฮะดูที่ detail หน้านะฮะนี่ฮะคมกริบด้วยความที่เป็นพลาสติก model kit นะฮะ detail ค่อนข้างจะคมมากๆนะฮะก็คือสวยดูดีมากๆเลยอ่ะอันนี้คือเอาตรงๆถ้าเรื่องดีไซน์เรื่องรูปทรงเรื่องอะไรพวกนี้ผมจะไม่มีข้อติอะไรเลยเพราะผมมองว่าเนี่ยผมประกอบเสร็จนะผมมาตั้งตรงภาคเนี่ยคือสวยมากนะตอนนี้คือผมยกให้เป็นที่หนึ่งนะตัวนี้อ่าโอเคเรามาย้อนในเรื่องของลายเจ้าดิจิมอนที่เป็นอ่า Figure-rise Stand กันนะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่สองแล้วนะที่ทำออกมาซึ่งก่อนหน้านี้จะมีตัวแรกที่ออกมาก็คือโอเมกามอนนะซึ่งผมก็มีอยู่ด้วยเหมือนกันนี่ฮะก็คือตัวนี้นะฮะโอเมกามอนซึ่งเจ้าตัวนี้มันผลิตมานานมากๆแล้วฮะก็คือเป็นลายที่อยู่ๆก็ Bandai ก็ทำออกมานะเป็นดีไซน์ที่ทำมาแบบว่าก็มีการอัปเกรดเรื่องดีไซน์อย่างที่บอกไปแล้วว่าเขาไม่ได้ทำอิงตาม original แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอย่างอันเนี้ยอย่างตัวผ้าคลุมเขาก็ทำมาเป็นปีกแข็งๆนะครับแล้วก็มีดีไซน์ที่ปรับเพิ่มมาให้มันดูแบบกึ่งๆจากกันดั้มนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ทำให้รูปทรงมันดูดีขึ้นนะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นงานต่อประกอบนะฮะเรื่องเฉดสี ยุคก่อนหน้านี้ก็ต้องยอมรับว่าสีมันก็ยังไม่ได้ไม่ได้ดูสวยมากอะไรเงี้ยนะแล้วด้วยความที่มันด้วยดีไซน์ของโอเมกามอนเนี่ยมันแบบมันมีเอวที่เล็กขาที่เล็กอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะมีเรื่องความหลวมเรื่องของอะไรที่เกิดขึ้นได้ซึ่งอันนี้ถ้าสายโมอาจจะไม่เป็นปัญหานะฮะแต่ถ้าคนที่ต่อดิบเฉยๆก็อาจจะขัดใจเล็กน้อยอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งเจ้าตัวนี้ออกมานานแล้วแล้วตอนที่ Wargreymon เนี่ยออกมาวางขายใหม่เขาก็ได้มีการ repackaging เปลี่ยนรูปแบบกล่องออกมาซึ่งผมเคยดูเปรียบเทียบแล้วก็ product เหมือนเดิมนะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็คือไม่ว่าคุณจะได้เป็นกล่องเก่าที่เป็นรุ่นกล่องสีขาวหรือเป็นรุ่นกล่องใหม่เนี่ยก็ เหมือนกันนะฮะก็เหมือนกันไม่ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซื้อใหม่อะไรเงี้ยนะฮะและนะตอนนี้ก็คืออ่าตัวแรกที่ออกมาคือโอเมกามอนตัวที่สองคือวอร์เกมอนแล้วก็การูลูมอนก็ กำลังจะออกมาในอนาคตก็เร็วๆนี้เหมือนกันนะฮะก็ดูจากดีไซน์แล้วก็น่าจะถูกใจแฟนๆหลายๆคนนะเดี๋ยวรอได้เลยซึ่งถ้ามาแล้วเดี๋ยวผมอาจจะมีโอกาสได้รีวิวให้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะฮะมาดูที่ Wargreymon กันนะฮะซึ่งลูกเล่นของเขาเนี่ยนะตอนนี้ที่มีก็คือว่าเขาจะสามารถถอดตรงนี้ออกมาได้ฮะ เราสามารถถอดตัวกรงเล็บออกมาได้ ปั๊บเนี่ยฮะพอถอดกรงเล็บออกมาปุ๊บก็จะเจอเป็นมือคนนะฮะเป็นมือนิ้วเป็นคนเลยปกติ นะฮะก็สามารถถอดออกมาได้สองข้างนะฮะเนี่ยฮะก็ถอดออกมาเป็นสองชิ้นแล้วก็ตัวตรงปีกเนี่ยก็ถอดออกมาได้นะฮะข้างหลังปีกหลังเนี่ยซึ่งก็มี mechanic เล็กน้อยอีกเดี๋ยวผมจะจะทำให้ดูนะฮะโอเคนี่นะฮะถอดออกมาซึ่ง ถอดออกมาแล้วตัวก็จะโล่งๆโล้นๆอย่างนี้นะฮะซึ่ง detail ก็ค่อนข้างดี อย่างที่บอกไปแล้วตอนต้นซึ่งผมก็ยังรู้สึกว่า ผมค่อนข้างจะหลงไหลใน detail ของตัวนี้มากๆนะฮะด้วยความที่ว่ามันยิบยับไปหมดเลยอ่ะมันมีส่วนผสมของความเป็นอ่าเป็นคนนะ bio อยู่ประมาณหนึ่งแล้วก็เป็นอีกส่วนผสมของเครื่องจักรชุดเกราะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งมันมันผสมกันได้ค่อนข้างลงตัวฮะด้วยความที่ดีไซน์ของ Wargreymon มันค่อนข้างจะดีอยู่แล้วนะฮะแล้วมันก็มันเป็นดีไซน์ที่กึ่ง original แล้วก็มีการปรับปรุงเพื่อให้มันเท่ขึ้นนะมันดูเป็นเกราะแบบ เกราะเกราะมากๆนะฮะมันก็ทำให้ดูเท่มากๆแต่ว่าตัวหน้าหน้าของ Wargreymon เนี่ยดีไซน์แทบจะ เหมือนจะ original เลยทีเดียวนะฮะก็ทำมาได้ค่อนข้างจะ ถูกใจแฟนๆดิจิมอนพอสมควรนะฮะตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ลูกเล่นของตัว ตัวอาวุธที่เขาให้มานะฮะก็จริงๆเจ้าตัวนี้นะฮะมันเป็นกรงเล็บนะครับที่เรา สามารถถอดเปลี่ยนได้ซึ่งก็จะมีจอยอยู่ตรงนี้นะฮะสามารถเสียบได้แล้วก็จุดขยับของเขาก็จะมีนิดหน่อยตรงนี้นะฮะซึ่งสามารถปรับได้นิดหน่อย ซึ่งเราสามารถจะเสียบไปที่แขนวอร์เกมอนหนึ่งข้างก็ได้หรือเราจะเสียบเป็นสองข้างเลยก็ได้นะฮะซึ่งเพราะว่าจอยเนี่ยเขาจะทำเป็นจอยกลมๆครอบตรงนี้อยู่แล้วนะเราสามารถจะเปลี่ยน ตำแหน่งในการใส่ตัวอาวุธได้ง่ายๆนะฮะ อันนี้แล้วแต่ความชอบ แล้วแต่เราจะดีไซน์มันขึ้นมานะฮะ แล้วก็ส่วนตรงปีกหลังนะฮะ ก็มันก็จะมีจุดขยับเล็กน้อยนี่เป็น part ใสด้วยนะค่อนข้างจะสวย อ่า ก็คือเราสามารถกางมันแบบนี้ได้ แล้วเราสามารถพับ นี่นะฮะ เราสามารถพับ ตัวปีกปั๊บ นี่ปิดให้มันเป็นแบบนี้ได้นะฮะ นี่ความแตกต่าง ความแตกต่างก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่ง เจ้าตัวนี้ก็มีลูกเล่นอีกนิดหน่อยนะ ก็คือเราสามารถเอามา ติดเป็นโล่ตรงข้างแขนของ ของวอลเกมอนก็ได้นะฮะ ซึ่ง มันจะมีลูกเล่นที่ว่าเราสามารถพับเจ้าตัวเนี้ยทั้งสองชิ้นเนี่ย แล้วเขาก็จะมีชิ้นส่วนพิเศษมาให้นะ นั่นคือชิ้นส่วนนี้ โดยที่เราสามารถประกอบเข้าไปสองอันนะฮะ มันจะติดกันอยู่แบบนี้ แล้วเรา มันจะเป็นโล่ชิ้นหนึ่งนะฮะ แล้วเราสามารถเอามาติดที่แขนของวอลเกมอนได้ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเหมือนกันว่าใครจะตั้งโชว์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเค ก็ลูกเล่นของชิ้นส่วนที่มันอยู่นอกตัว วอลเกมอนก็คือมีประมาณนี้นะฮะ เรามาดูที่จุดขยับนะฮะ ก็ ด้วยความที่รูปทรงมันสวยมากๆนะฮะ เจ้าตัวนี้มันมีความเป็น ดีไซน์ที่ค่อนข้างจะ มีเขามีอาวุธแหลมๆอะไรออกมาเยอะนะฮะ ก็ อันนี้เราต้องยอมรับเลยนะว่าข้อเสียข้อหนึ่งของเจ้าตัวนี้ก็คือเรื่องของจุดขยับนะฮะ ที่ว่ามันจะมีการล้างของชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนที่มันเป็นเกาะมันเป็นอะไรพวกนี้มันทำให้เจ้าตัวฟิกเกอร์มันไม่สามารถขยับได้แบบอิสระ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เจ้าตัวนี้ผมบอกเลยเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของการขยับเนี่ยจะขยับจริงๆได้แค่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น คือมันค่อนข้างจะน้อยมากนะในการ pose โดยส่วนใหญ่พอผมเห็นก็คือจะ pose แบบท่ายืนตรงท่าอะไรพวกนี้เพื่อดู detail มันยิบยับก็น่าจะ happy แล้ว เพราะว่ามัน pose อะไรไม่ค่อยได้เยอะนะฮะ มาดูที่หัวนะฮะ หัวก็ขยับได้ ค่อนข้างเยอะฮะ ก็ ก็เนี่ยฮะซ้ายขวาได้ แล้วก็มีการขยับแยกชิ้นกันตรงตรงหัวและคอนะฮะ ก็ทำมาได้ค่อนข้างดีนะฮะ ก็มีชิ้นส่วนของผม แต่ว่าณตอนที่ติดตรงปีกเข้าไปข้างหลังแล้วเนี่ยตัวตัวผมชิ้นส่วนผมมันค่อนข้างใหญ่นะ มันจะมันจะขัดกันอยู่ ซึ่งเราอาจจะไม่สามารถขยับหัวได้แบบอิสระเท่าตอนที่เราถอดถอดตัวตัวโล่ข้างหลังออกมานะฮะ โอเค แล้วก็ ตรงช่วงไหล่นะฮะ ก็จะมีนี่ฮะ มี จุดขยับตรงนี้ที่เราสามารถยกออกมาได้ค่อนข้างเยอะนะฮะ ตัว ไหล่ก็ยกขึ้นมาได้ ซึ่งไอตัวเขาอันเนี้ย เขาของไหล่เนี่ยก็ ค่อนข้างเทอะทะฮะ แล้วข้อจริงก็คือค่อนข้างจะมีผลต่อการขยับด้วยส่วนส่วนหนึ่งเลยนะฮะ ทำให้ขยับได้ไม่ค่อยเยอะ แล้วก็แขนนะฮะ ก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะฮะ แล้วก็ นี่ฮะช่วงบนหมุนได้ ในการยกแขนขึ้นเนี่ยก็จะค่อนข้างค่อนข้างจะติดกับเจ้าตัวไหล่นิดนึง เพราะว่าตัวจอยมันเป็นชิ้นส่วนเดียวกันนะฮะ อันนี้ก็คือต้องขยับระวังหน่อย เพราะว่าถ้าเราดึงตัวแขนออกมาเนี่ยจะเห็นว่าตัวจอยจริงๆของแขนมันค่อนข้างเล็กนะฮะ มันมีโอกาสที่จะหักได้ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ โอเค แล้วก็ศอกนี่ก็เป็น double joint ก็ขยับได้ประมาณหนึ่งนะฮะ ไม่เยอะมากได้ประมาณ เก้าสิบ องศานะฮะ แล้วก็ ตรงปลอกข้อมือเนี่ยก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะฮะ มี มีจุดให้เสียบถึง สาม จุดนะครับ โอเค แล้วก็มือเป็น ball joint ก็หมุนได้ปกตินะฮะ สามร้อยหกสิบ องศาเลย ไม่มีมือให้เปลี่ยนนะครับ มีแค่มือแค่ pose กำแค่มือเดียวนะครับ ช่วงบนเนี่ยก็จะขยับได้นิดหน่อยนะฮะ ก็คือมีขยับแยกได้ แต่ว่ามันก็ติดด้วยดีไซน์มันนะฮะ ไม่ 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 มันขยับอะไรไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น ไม่ได้เห็นชัดมากนะครับ โอเค แล้วก็ตัวเอวก็หมุนได้ปกตินะครับ ยกขึ้นลงได้ ส่วนตรงกระโปรงเนี่ย ข้างทางข้างเนี่ยจะสามารถยกขึ้นมาได้นะ แต่ตรงข้างหน้าเนี่ยยกไม่ได้นะฮะ ก็ เวลา pose อะไรก็จะติดนิดหน่อยอะไรประมาณนั้น ส่วนขาเนี่ยจะมีจอยเหมือนตรง Figuarts นะฮะ ก็ค่อนข้างดีเลย ก็คือเราสามารถดึงขาลงมาได้ step หนึ่งนะฮะ ก็คือเนี่ยฮะ ก็คือขาเราสามารถดึงลงดึงขึ้นได้ ก็ทำให้เวลาเราดึงเนี่ยมันจะทำให้เรา pose ยกขึ้นมาได้เยอะขึ้นนะฮะ อะไรประมาณนี้ครับ ก็ข้างๆก็ได้ค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็ช่วงบนขาขยับได้ เข่าเป็น double joint นะฮะ ก็ทำออกมาได้ดีฮะ ก็คือค่อนข้างจะสวยเลย นะฮะ แล้วก็ตรงปลายเท้าเนี่ยก็จะมีตัวตรงที่กันขาตรงนี้อยู่ ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะ เท้าก็เป็น ball joint ปกตินะฮะ ก็ถือว่าอย่างที่บอกฮะ จุดขยับมันมันดีในในระดับที่ว่าไม่แย่ แต่ก็เวลา pose ก็จะมีความขัดใจนิดหน่อย แต่พอ เรามา ถัวเฉลี่ยคะแนนกับเรื่องรูปทรงมันที่มันมีความสวยของมันอยู่เนี่ย ก็บอกได้เลยว่าอืมให้อภัยได้อะมันค่อนข้างจะสวยมากๆ ซึ่งตัวนี้ผมก็เลยยอมว่าตัวเนี้ยถ้า อย่างที่บอกไปแล้วว่าถ้าใครที่ชอบวอลเกมอนมากๆ ผมว่าอดใจไม่อยู่แน่นอน ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ ตอนแรกผมก็กะว่าเออจะไม่เก็บแล้ว ผมเก็บเป็นตัว เปลี่ยนร่าง อ่าที่เป็นคู่กับกาบูมอนและอากูมอนคู่กับกาบูมอน สุดท้ายผมก็ขายคู่นั้นทิ้งแล้วผมก็มาเก็บตัวนี้แทนนะ เพราะผมรู้สึกว่า ตัวนี้มันสุดกว่านะ ด้วยรูปทรงด้วยด้วยอ่าดีไซน์ด้วยอะไรพวกนี้นะฮะ โอเค ก็หลักๆประมาณนี้ฮะ มีข้อที่ต้องระวังอีกนิดนึงก็คือชิ้นส่วนของเจ้าตัว Wargreymon นะฮะ มัน มันทำมาได้ค่อนข้างจะ แหลมคมมากๆเลยนะ คือมันเป็นพลาสติกที่แบบ เอ่อเขาไม่ได้ทำให้มันแบบดูทู่ๆนะ อย่างแบบพวกเล็บเนี่ยก็คือแหลมมาก เข่าเนี่ยก็คือแหลมมากนะฮะ ไหล่ หรือแม้แต่ตัวเขาอะไรพวกนี้เขาเนี่ยก็คือแหลมจริงๆนะฮะ อันนี้เวลาเล่นน่ะต้องระวังนิดนึงนะครับ อย่างตัวเนี่ยกรงเล็บนี่ก็คือ คมจริงๆนะฮะ ก็คือ เอ่อเวลาเล่นหรือเวลาตั้งโชว์หรือเวลาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นข้อควรระวังข้อหนึ่งนะที่ว่า มันค่อนข้างอันตรายครับ อันนี้อันนี้ฝากไว้นิดเดียว นอกนั้นก็ อย่างอย่างที่อธิบายไปแล้วว่า ถ้ายังไม่มีก็แนะนำให้ซื้อครับ ตัวนี้ถือว่า work ครับแจ่มจริง โอเคหลักๆประมาณนี้ฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล่นให้เด็กมันดูด้วยนะครับ ก็ มีอะไรก็คอมเมนต์กันใต้คลิปได้ว่า อยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม หรือถ้าสนใจสั่งซื้อสินค้าหรืออะไรเงี้ยก็ inbox เข้าไปได้ที่ Duke Toy Store ก็ได้ครับ ฝาก Duke Toy Store ด้วยนะฮะเป็นแฟนเพจ Facebook นะครับ สามารถเข้าไป pre-order ของเล่นใหม่ๆได้ในนั้นนะฮะ โอเค หลักๆประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ ช่องเล่นให้เด็กมันดูแล้วก็คลิปต่างๆของรายการเราด้วยนะครับ โอเค วันนี้ประมาณนี้ครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ เย้